สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง เพราะว่านี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกรกฎท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะชาวราศีกรกฎทุกท่านคะในช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อะไรจะเกิดขึ้นกับท่านบ้างท่านจะมีโชคมีลาภหรือไม่การเงินนั้นจะติดขัดมีปัญหาไหมมารับฟังกันเลยนะคะ โดยภาพรวมช่วงนี้ดวงชะตาของท่านนั้นของท่านนั้นจะดีกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะบางสิ่งบางอย่างจะจบลงท่านมีดวงได้รับข่าวดีค่ะแต่ขอให้ท่านใจเย็นๆอย่าใจร้อนวู่วามให้มีสติอยู่ตลอดเวลานะคะช่วงนี้แนะนำให้ท่านหาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายบ้างสร้างพลังบวกให้กับตัวเองบ้างหากมีบุตรหลานก็ขอให้ท่านนั้นอ่ะก็เล่นกับเขากอดเขาแล้วพลังบวกของเขาจะอ่ะพลังบวกของท่านจะกลับมาท่านจะมีแรงมีกำลังในการที่จะต่อสู้อีกครั้งนะคะเพราะว่าบางช่วงนั้นท่านจะถึงขั้นที่ว่าโอ้โหมันเหนื่อยเหลือเกินล้าเหลือเกินนะคะ ท่านอยากจะ อ่ะอยากจะอยู่คนเดียวเลยนะในบางช่วงฉะนั้นหาพลังบวกให้กับตัวเองสร้างพลังบวกให้กับตัวเองนะคะแต่อย่าได้วิตกกังวลใจเอาละมาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกช่วงนี้ท่านจะมีการจบจากสิ่งเก่าๆเดิมๆจะได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆค่ะงานเก่าจบลงได้เริ่มต้นทำงานใหม่หรือว่าโปรเจกต์ใหม่ทันทีนะคะปัญหาบางปัญหาที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมาช่วงนี้จะได้รับการแก้ไขค่ะปัญหาหากไม่จบลงก็จะดีขึ้นกว่าเดิมจะไม่หนักหนาสาหัสจะไม่หนักเหมือนช่วงที่ผ่านมาแน่นอนแต่ว่าท่านก็จะไม่ถึงขั้นปลอดโปร่งโล่งสบายใจตลอดทั้งเดือนนะคะเพราะว่าช่วงนี้นั้นปัญหาเก่าจบไปปัญหาใหม่ก็จะเข้ามาแทนถึงได้เตือนตั้งแต่ตอนต้นให้ท่านนั้นมีสติอยู่ตลอดเวลาหาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายบ้างการทำงานก็อย่าได้ประมาทจะต้องละเอียดรอบคอบและรัดกุมระมัดระวังการ สื่อสารผิดพลาดระวังเอกสารผิดพลาดช่วงนี้ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสารและตัวเลขท่านจะต้องละเอียดรอบคอบเช็คแล้วเช็คอีกแล้วค่อยส่งงานนะคะระวังค่ะเอกสารนั้นโดนตีกลับมีดวงได้แก้ไขงานที่ท่านทำเสร็จไปแล้วหากท่านจะต้องยื่นเอกสารกับหน่วยงานต่างๆจะกู้เงินหรือว่าจะใดๆก็ตาม ท่านจะต้องเช็คเอกสารให้ดีๆนะคะแล้วค่อยยื่นเอกสารจะติดขัดอยู่บ้างแต่ท่านจะทำสำเร็จในที่สุดนะคะแต่หากท่านละเอียดรอบคอบรัดกุมกับทุกๆเรื่องก็ไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะฉะนั้นในเมื่อเรารู้ดวงล่วงหน้าเราก็อย่าได้ประมาทนะคะแต่ว่าโดยภาพรวมท่านรับมือได้เพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นก็มักจะเป็นปัญหาที่ท่านคุ้นชินทั้งสิ้น งานจะเพิ่มขึ้นมีดวงได้ทำโปรเจกต์ใหม่ผู้หลักผู้ใหญ่จะมอบหมายงานบางอย่างให้ท่านได้รับผิดชอบเพิ่มเติมนะคะซึ่งเป็นงานที่ท่านไม่ได้รับผิดชอบเป็นประจำมีดวงได้ทำงานแก้งานซ่อมมีงานแทรกงานเร่งงานด่วน ฉะนั้นขอให้ชาวราศีกรกฎนะคะเตรียมตัวรับมือกับงานให้ดีๆนะคะในช่วงระยะเวลานี้เตรียมตัวรับมือเอาไว้ล่วงหน้าเลยค่ะเป็นช่วงที่ท่านจะมีงานให้รับผิดชอบมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปค่อนข้างที่จะยุ่งกับงานพอสมควรถ้าจะได้ติดต่อพูดคุยกับผู้คนเพิ่มมากขึ้นนะคะวันหยุดก็เหมือนไม่ได้หยุดยุ่งตลอดทั้งวันมีเรื่องให้ท่านต้องเดินทางไปนั่นมานี่มีเรื่องอยากจะขอเตือนนิดนึงนะคะช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังนะคะมีคนจ้องที่จะทำลายชื่อชื่อเสียงหาเรื่องท่านอยู่นะคะจ้องที่จะเลื่อยขาเก้าอี้ฟ้องเจ้านายนินทาลับหลังกลั่นแกล้งรังแกไม่ให้ความร่วมมือแกล้งดึงงานหาทางริดเครดิตท่านไม่ได้ทำเขาจะหาว่าท่านทำขอให้ท่านระมัดระวังข้อนี้ให้ดีๆนะคะ ท่านรู้แหละว่าท่านควรจะระมัดระวังใครในช่วงระยะเวลานี้ข้อนี้รวมไปถึงท่านใดที่ทำมาค้าขายด้วยนะคะระมัดระวังคู่แข่งของท่านให้มากๆช่วงนี้คนจะทำให้ชาวราศีกรกฎนั้นอึดอัดลำบากใจหงุดหงิดโมโหมีเรื่องให้คิด อย่าได้ประมาทคนโดยเด็ดขาดนะคะงานยุ่งงานเยอะท่านจะรับมือได้และทำได้ดีด้วยท่านใดที่ทำมาค้าขายท่านใดที่ทำงานอ่า service งานบริการลูกค้าจะเพิ่มขึ้นและช่วงระยะเวลานี้ท่านจะเจอกับลูกค้าที่เรื่องเยอะเรื่องมากจู้จี้จุกจิกค่อนข้างที่จะบ่อยยังไงก็ใจเย็นๆนะคะอย่าได้ประมาทการทำงานและหากมีงานเร่งทำให้เสร็จค่ะในช่วงระยะเวลานี้หากท่านมีงานต่างๆให้เร่งทำให้เสร็จท่านจะได้ไม่เหนื่อยมากจนเกินไปเพราะว่างานที่ท่านคาดไม่ถึงจะเข้ามาค่อนข้างที่จะบ่อยบางท่านมีงานพิเศษอยู่แล้วก็ยิ่งวางใจไม่ได้เลยค่ะอะไรที่ท่านคาดไม่ถึงจะเกิดขึ้นค่อนข้างบ่อยและช่วงนี้ท่านทำอะไรที่หลากหลายอย่างในเวลาเดียวกันนะคะใช้ความคิดเยอะขี้หลงขี้ลืมค่ะฉะนั้นขอให้ท่านใช้วิธีจดบันทึกอย่าใช้แค่ความจำเพียงอย่างเดียวนะคะข้อดีท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือหากติดขัดมีปัญหาก็จะแก้ไขได้เสมอระมัดระวังอุปกรณ์การทำงานชำรุดพังเสียหายให้ท่านเก็บข้อมูล การทำงานเอาไว้หลายๆที่นะคะโดยเฉพาะท่านใดที่เก็บงาน เก็บข้อมูลเอาไว้ในโน้ตบุ๊กหรือว่าโทรศัพท์มือถือให้ท่านระมัดระวังให้มากๆนะคะท่านใดที่ค้าขายผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ช่วงนี้ระวังข้อมูลลูกค้าสูญหายนะคะ มาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะการเงินของท่านในช่วงนี้ถือว่าดีกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะท่านจะหายใจหายคอได้โล่งขึ้นเลยละหากที่ผ่านมาการเงินของท่านค่อนข้างที่จะติดขัดพอสมควรเดือนนี้ท่านจะหมุนเงินได้คล่องขึ้นและปากให้โชคให้ลาภมีดวงได้เงินจากการเจรจาต่อรองผลประโยชน์ซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จหากท่านเอ่ย หากท่าน นะคะกำลังติดขัดอยู่เอ่ยปากขอความช่วยเหลือก็จะสำเร็จท่านนึกถึงใครใครที่เคยช่วยเหลือท่านให้เดินเข้าไปขอความช่วยเหลือนะคะบุคคลเหล่านั้นจะสามารถช่วยเหลือท่านได้เป็นช่วงที่ท่านจะหมุนเงินได้คล่องขึ้นค่ะมีคนช่วยเหลือด้านการเงินมีดวงได้เงินที่ท่านคาดไม่ถึงว่าจะได้ท่านใดที่รับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำนะคะช่วงเดือนนี้งานพิเศษจะทำให้ท่านนั้นได้มีรายรับได้เพิ่มขึ้นและรายรับจะได้มากกว่าช่วงที่ผ่านมาด้วยท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการหาเงินค่ะหากท่านพื้นฐานดวงดีๆท่านก็มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นได้มาแล้วร่ำรวยได้มาแล้วปลดหนี้ปลดสินนั่งกินนอนกินสุขสบายทั้งชาติละยังไม่ใช่ได้แต่ว่าได้นิดๆหน่อยๆหรือจู่ๆก็มีคนซื้อสิ่งของมามอบให้จะมีลักษณะนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะมีคนช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายบางท่านจะมีภาระหนี้สินเพิ่มขึ้นนะคะเพราะว่าท่านกู้ยืมสำเร็จค่ะได้รับการอนุมัติวงเงินเพราะบางท่านนั้นที่ผ่านมาท่านก็ได้ทำเรื่องขอกู้ขอยืมจากสถาบันการเงินนะคะ และที่สำคัญบางท่านก็ต้องอาศัยเงินจากตรงนี้เพื่อใช้จ่ายในส่วนที่ท่านจำเป็นหรือว่านำไปเสริมสภาพคล่องในธุรกิจร้านค้านั่นเองค่ะ ช่วงนี้จะมีเหตุให้ท่านนั้นได้เงินพิเศษเพิ่มขึ้นซึ่งไม่ใช่เงินที่ท่านได้รับเป็นประจำไม่ใช่เงินเดือนไม่ใช่เงินที่ท่านนั้นได้เป็นประจำแต่ว่ามากหรือน้อยจะแตกต่างกันออกไปนะคะบางท่านอาจจะไม่ได้เป็นเงินแต่ท่านจะมีข่าวดีมีคนช่วยเหลือหรือไม่ก็แก้ไขกับปัญหาสำเร็จสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนมีนาคมนี้นับว่าเป็นโชคลาภทั้งสิ้นนะคะรายรับมีมาแน่นอนจะมากหรือน้อยเท่านั้นเองบางท่านได้เงินพิเศษจากงานประจำก็มีค่ะเอาล่ะมาที่รายจ่ายของท่านกันบ้างช่วงนี้รายจ่ายของท่านค่อนข้างที่จะจุกจิกนะคะโดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับบ้านรถรายจ่ายที่เกี่ยวกับงานรายจ่ายที่เกี่ยวกับบุตรบริวารคนรอบข้างบางคนจะเพิ่มขึ้นรายจ่ายที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงจะเพิ่มขึ้นท่านมีดวงเสียเงินไปกับสุขภาพหรือว่ารักษาสุขบำรุงดูแลรักษาสุขภาพ อาจจะเป็นสุขภาพของตัวท่านเองหรือไม่ก็เป็นสุขภาพของใครบางคนภายในครอบครัวนะคะเป็นช่วงที่ท่านจะมีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามาค่ะเช่นมีสิ่งของภายในบ้านชำรุดพังเสียหายต้องซื้อชิ้นใหม่มาทดแทนหรือจู่ๆรถเสียต้องซ่อมจอดอยู่ดีๆยางรั่วมีรอยขีดข่วนนะคะหรืออุปกรณ์การทำงานชำรุดต้องส่งซ่อมหรือต้องซื้ออุปกรณ์การทำงานเพิ่มค่าใช้จ่ายที่เข้ามาในช่วงนี้ล้วนแล้วแต่เป็นรายจ่ายที่ท่านจำเป็นต้องจ่ายทั้งสิ้นค่ะแต่ว่าข้อดีค่ะมีข้อดี ท่านหมุนเงินได้ มีกินมีใช้ อยากนำเงินไปใช้จ่ายในส่วนใดก็จะได้ใช้ อยากจะซื้ออะไรก็จะได้ซื้อ แต่ว่าอยากจะขอเตือนนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ท่านอย่าใจอ่อนที่สงสาร อย่าหูเบาเชื่อคนง่าย ท่านมีดวงถูกหลอกถูกโกง หากจะโอนเงินให้กับใครก็ตามดูให้ดีๆ ใจเย็นๆ เช็คแล้วเช็คอีกแล้วค่อยกดโอน และให้ละเอียดรอบคอบเรื่องของการเงินอย่าโลภมาก อย่าเห็นแก่ของถูก จะซื้อสินค้าดูให้ดีๆ ระวังได้สินค้าที่ไม่ตรงปก ช่วงนี้ท่านมีดวงถูกหลอกถูกโกง มีคนจ้องที่จะหาผลประโยชน์ด้านการเงินจากท่านนะคะ ระวังจะเสียเงินในส่วนที่ท่านไม่สมควรจะเสีย ระวังให้มากๆนะคะ อย่าใจอ่อนที่สงสารสำหรับเรื่องเงินเงินทองทองให้ท่านสงสารตัวท่านเองก่อนนะคะ เพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้กว่าท่านจะได้เงินมาไม่ง่ายเลยทีเดียวค่ะ ข้าขออวยพรให้ชาวราศีกรกฎทุกท่าน และท่านที่เข้ามารับฟังคลิปนี้โชคดีมีความสุขนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ